แต่จะเป็นไง
นี่ขนาดนี้
หลังจากที่เราเสร็จจากงานบุญนะคะทีนี้ก็หา
อืม
หาเก็บ แนวไปจดๆด้วยกันแล้วนะคะ
บริเวณบ้านคุณนั่นน้ำงามบ่
ดู ดูหน้าตาแต่ละคนนะคะ <laughs> กำลังตื่นนอนกัน เหนื่อยมากค่ะ
ผักหอมนี่กินได้บ่นี่ผักหอม
พี่วัน พี่วันเหนื่อยมากหรือว่าเมามาก <laughs>
เมามาก
อันนั้นเขาไม่เรียกเหนื่อย อันนี้เขาเรียกเมา
ลูกสะใภ้พี่เหลิมนี่ลุกไหวหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เมาเพิ่งส่าง
เออ
ป้าตุ่มถามเลย มันเป็นลูกลูกไข่นอกอะ มาม่วนคักม่วนแน่
เออผักชีผักชีดอกผักชี
นี่เป็นสวนบริเวณบ้านของพี่ละออง
สวน
หลัง
นะคะ
หลังจากทำอะไรนะ
ใบยานางสวยบ่เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
เออ อันเนี้ยต้นใบย่านางเนาะ
เออใบยานางอ่ะปุ่มใบยานางสุดยอดจัดไปเลยเสียบเป็นเสียบ
แซ่บเลย
เนี่ยเอาไปทำมัน
เอาย่าไปไปหลังหอครัว
เออ นั่นหมากนั่นน่ะอันนี้ก็เรียกอย่างหมากม่อนบอกเราอองดาว
เออมันเบอรี่
ฮะ
มันเบอรี่
เอามันเบอรี่
อันนี้
มันเป็นหมากม่อนบอกโอ้มันเบอรี่
นี่ ปะท่องหมากยังเหรอ
มันเบอรี่ปะม่อนไงวะม่อนไงมันเบอรี่มันเบอรี่โอ้ยลูกมันเออเออเก็บ
เขากินอันดำๆมันนะ
นี่นี่นี่
กินเลย
กินเลยแซ่บ
อันนี้เขาเรียกว่าคนบวมเหล้านะคะ
มาเด้อพี่น้อง
<laughs> เมื่อคืนจัดหนักไปนิดนึง คืนวันที่สิบเก้าพี่วันจัดหนักมาก
อือหือ อือหือมันเบอรี่อ่ะมะม่อนไงอือหือแก่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ก็คือเปิ้นกินหน่อยกา
แห้งคัก
กินอยู่คนเดียว
อืม
คือคนไทยมันกินพ่อง คือเปิ้นกินพ่อง
แซ่บหลายบักบวบกับจับใบพร้อม
หาแนวกินแล้วนะคะ หลังจากเรามาถึงวันที่สิบแปดเนาะพี่วันเนาะ อ่ะ
เปรี้ยวๆส้มๆอืมอันนี้เอา
บ่ส้ม
เอาอันนี้หวาน
บอมต้องมาตัวเปิ้น
อืมหวานอันที่มันดำๆเนี่ยหวาน
สั่งเมาสั่งเมา
อืม
หลังจากที่เบียร์กับพี่วันก็เดินทางมาจากแม่สายนะคะ มาถึง อ่า ร้อยเอ็ด วันที่สิบแปด สิบ สิบแปด สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบก็เสร็จจากงานก็จะหาของกินอะไรกันแล้ว นู่นไปดูหลานชายคุณทำเนื้อแดดเดียวเอาไว้ จะเป็นเนื้อแดดเดียวหรือว่าเนื้อทอดกระเทียม ฝนกำลังจะเริ่มมาแล้วนะคะที่ร้อยเอ็ด เต็นท์หายหมดแล้ว พอเบียร์ตื่นขึ้นมา เต็นท์ไม่มีสักอันแล้ว
เก็บผัก สลัดสวยไหมเป็นต้นต้นสลัดสลัดพริก
นี่อันนี้เดี๋ยวเซ็ตแน่
เออ
จะเอาไปกินกับลาบกับจุ นี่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  อันนี้อันนี้
พริกพริก
เบียร์จ้องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวไปตลาดก่อน
จัดไป
ไปตลาดไปหา
เนื้อแดดเดียวจ้ะ
ไปหาอย่างมากินกับพริก
เนื้อแดดเดียว
เปิ้นว่ามันจะเนื้อแดดเดียว <laughs> เป็นเนื้อทอดกระเทียม
ใช่
<laughs> มันตันแห้ง
<laughs>
กำลังตากได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะฝนก็กำลังจะมา
เดี๋ยวแค่ตกรอ นู่นมะนาว
ไหน
อืม
คอ
มะนาวนี่อันนี้เขาเรียกยังก่อนละอองดาว
เลมอนเลมอน
เลมอนไม่ใช่มะนาวเลมอนจ้ะเลมอน
ลียาไปจุเปิ้นกินวันก่อนนี่ปะโท น้องบิวหาว่าหวานหวานนี่ก่อนวะ
นี่ล้อใส่หรือยังดอกสวยเนี่ย
เลมอนนะคะ นี่นี่อันสุกนี่
พักเต็มบ้านเต็มโจ
วันก่อนโดนโดนหลานแกล้งหาว่าเป็นเลมอนหวาน ดูดูคนถ่ายก็ยังแบบ ยังถือถือสภาพไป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 มามาเลย
มะนาว ปลาอ่างปลา
คุณวัน คุณไปหาถุงสีดำแล้วก็มาเก็บขวดนะคะ
อืมเดี๋ยวเขาก็มีทีมงานของเขาโอ้มะนาวแป้ง
ทีมงานบ้าบอยัง ตัวเก่าเนี่ยยอมทำเลย
เหนื่อยแล้วจ้ะเต็มที่แล้วจ้ะ
เต้นเหนื่อยอะกะ
เอาเลยโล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  สุดยอดสุดยอด
หมอลำยังยอมก้านเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มันจะกาที่ปลูกปลาดุกอะอ๋อปลูกปลาดุกเนี่ย
ปลูกเด้
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกจ้า
มีละมั้ง
มี
มีอยู่กะ
นี่เอาปลาดุกละอองดาว มีอยู่แต่มันยังไม่โต เขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่
บ่อปลาดุก
โอ้ มะม่วง กำลังขึ้นงางางามันจองด้วยมะม่วงกันเอียงนี่เขาเรียกมะม่วงอย่าง ป่าลั่นนี่อย่างนี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วัน เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งขอไปหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง
สนใจไหม